สวัสดีครับในสงครามยูเครนประเทศหนึ่งที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากก็คือตุรเคียมีผู้ชมคอมเมนต์มาบอกแอดมินว่าเขาเรียกว่าตุรกีอันนี้แอดมินก็รู้นะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการจากตุรกีเนี่ยไปเป็นตุรเคียแล้วจริงๆประเทศตุรเคียน่าสนใจมากเป็นกลุ่มคนที่แตกมาจากเปอร์เซียแล้วก็มีเชื้อสายมองโกนิดๆจนสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้แล้วก็สามารถยึดเมืองคอนสแตนติโนเปิลได้ซึ่งก็เป็นเมืองของกรีกโรมันปัจจุบันก็คืออิสตันบูลนะครับสรุปตุรเคียเนี่ยไปแย่งเข้ามาจนอาณาจักรนี้ใหญ่โตเป็นอาณาจักรออตโตมันขยายอิทธิพลไปจนถึงอียิปต์จนถึงสงครามโลกครั้งที่1นะครับอังกฤษก็ยกทัพมาทุบออตโตมันจนล่มสลายลงไปบรรดาหัวเมืองก็เป็นอิสระอียิปต์ก็ใช่ยูเครนไครเมียอันนี้ก็ใช่อาร์เมเนียก็ใช่อาณาจักรล่มสลายเป็นตุรเคียแน่นอนว่าตุรเคียก็ต้องการพื้นที่อังกฤษนี่ขีดเส้นแบ่งให้แน่นอนว่าตุรเคียไม่พอใจมากนักมีการทำสงครามกับอาร์เมเนียและตุรเคียก็ได้พื้นที่เพิ่มและอาเซอร์ไบจานนี่เป็นญาติหรือว่าเป็นเผ่าที่ใกล้ชิดกับตุรเคียนะครับทำให้ตุรเคียเนี่ยเข้ามาช่วยเหลืออาเซอร์ไบจานในสงครามนากอร์โนคาราบักนอกจากนั้นตุรเคียยังมีปัญหากับซีเรียเรื่องเขตแดนรวมถึงอิหร่านด้วยเพราะว่าตุรเคียนี่ถือว่าดินแดนบริเวณนั้นเคยเป็นของตุรเคียนี่มาก่อนในยุคของออตโตมันและนั่นคือความก้าวร้าวของตุรเคียนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2โซเวียตเนี่ยต้องการยึดตุรเคียก็เพื่อหาทางออกสู่ทะเลตุรเคียก็ได้สหรัฐอเมริกานี่แหละครับมาช่วยทำให้ตุรเคียเนี่ยรอดพ้นจากโซเวียตนี่มาได้ หลังจากนั้นนะครับสหรัฐอเมริกาก็ดันตุรเคียเนี่ยเข้าเป็นสมาชิกของ NATO ก็เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองเรื่องนี้ทำให้ฝรั่งเศสนี่ไม่พอใจแต่ก็ขัดสหรัฐอเมริกานี่ไม่ได้และนั่นก็คือเรื่องราวของตุรเคียนะครับสหรัฐอเมริกาก็ช่วยทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางการทหารจนตุรเคียมีเศรษฐกิจที่ดีในตะวันออกกลางแต่ว่าเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเมื่อตุรเคียเนี่ยปราบปรามผลักดันชาวเคิร์ดออกนอกประเทศซึ่งชาวเคิร์ดก็อยู่บริเวณนั้นมานานแล้วพอขีดเส้นแบ่งประเทศนะครับชาวเคิร์ดบางส่วนอยู่ในเขตของตุรเคียบางส่วนอยู่ในซีเรียบางส่วนอยู่ในอิรักตุรเคียก็พยายามไล่ชาวเคิร์ดนี้ออกไปซีเรียก็เลยเป็นที่รองรับชาวเคิร์ดซึ่งชาวเคิร์ดในซีเรียเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับมีกองกำลังก็รบกับรัฐบาลของซีเรียนี่มาตลอดทำให้ซีเรียนี่ก็ไม่พอใจที่ตุรเคียเนี่ยไล่ชาวเคิร์ดมาแบบนี้เราจะเห็นว่าตุรเคียเนี่ยมีปัญหารอบประเทศแต่ว่าตุรเคียอยู่ได้เพราะว่าเป็นสมาชิกของ NATO นะครับ ด้วยความที่ตุรเคียปราบปรามชาวเคิร์ดที่อย่างหนักทำให้สหรัฐอเมริกาและก็นานาชาตินี้ไม่พอใจมีการคว่ำบาตรและก็ชาวเคิร์ดบางส่วนนะครับอพยพไปอยู่สวีเดนและก็ประเทศแถวยุโรปแล้วก็มีการระดมทุนมาช่วยชาวเคิร์ดทำให้ตุรเคียนี้ไม่พอใจสวีเดนด้วยความที่ตุรเคียปราบปรามประชาชนชาวเคิร์ดตุรเคียถูกคว่ำบาตรการซื้ออาวุธทำให้ตุรเคียต้องผลิตเองโดยเอาชิ้นส่วนมาจากตะวันตกแต่มันก็มีข้อจำกัดนะครับนอกจากไม่ขายอาวุธให้แล้วเนี่ยก็มีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนี้ไปด้วยจากประเทศรุ่งเรืองตุรเคียเริ่มลำบากมีความพยายามก่อรัฐประหารในตุรเคียแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับผู้นำตุรเคียคิดว่าตะวันตกนี่อยู่เบื้องหลังจึงหันเข้าหารัสเซีย ตุรเคียระแวงอย่างหนักว่าจะโดนสหรัฐอเมริกานี่จัด จึงไปซื้อ S-400 มาจากรัสเซีย เพราะว่าเครื่องบิน F-16 ที่ตุรเคียมี 200 กว่าลำเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่อัปเกรดให้ แล้วก็ไม่ขายขีปนาวุธให้นะครับ เหตุผลคือตุรเคียเอาอาวุธที่ได้จากตะวันตกในไปปราบปรามประชาชน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องคว่ำบาตรตุรเคีย ตุรเคียมีคดีติดตัวอยู่นะครับ F-35 ที่ตุรเคียร่วมลงทุนสหรัฐอเมริกาก็ไม่ส่งให้ จะเรียกว่าตุรเคียตอนนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยก็ได้ เพราะว่ามีการสืบทอดอำนาจ และประธานาธิบดีของตุรเคียถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้นำที่ต้องการลากอำนาจที่สืบไป ถ้าเราสังเกตนะครับ ประเทศที่เป็นแบบนี้สหรัฐอเมริกาจะไม่สนับสนุน มีการกดดันให้เป็นประชาธิปไตย ก็ทำให้บรรดาผู้ที่มีอำนาจที่ไม่พอใจสหรัฐอเมริกานี้เท่าไหร่ ซึ่งตุรเคียก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คนที่ไม่ชอบตุรเคียมากสุดก็คือฝรั่งเศส และก็ต้องการไล่ตุรเคียออกจาก NATO ต่อมาเกิดสงครามยูเครน ตุรเคียมีอำนาจต่อรองนี้ขึ้นมาทันที ทั้งสิทธิ์ในการปิดช่องแคบ ซึ่งตุรเคียก็ไม่ได้ช่วยยูเครนนี้เท่าไหร่ เพราะว่ายังพึ่งพารัสเซียอยู่นะครับ และสวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยจะเข้าเป็นสมาชิกของ NATO ทำให้ตุรเคียขึ้นเอกขึ้นโทได้ เพราะว่าต้องการเสียงสนับสนุนจากตุรเคีย ตุรเคียต่อรองแบบเต็มที่ ขอนั่นขอนี่มากมาย ขอให้สวีเดนเนี่ยขายอาวุธให้ ขอให้สหรัฐอเมริกาอัปเกรด F-16 แล้วก็ขายอาวุธให้ จะเรียกว่าตุรเคียนี่ฉวยโอกาสก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ของชาติ NATO ที่ตุรเคียมีเป็นสิ่งเดียวที่ค้ำตุรเคียอยู่ในทุกวันนี้ ตุรเคียขอซื้อชุดอัปเกรด F-16 ไป 80 กว่าชุด แต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่อนุมัติทำให้ F-16 ของตุรเคียมีข้อจำกัด ซึ่งตุรเคียดิ้นรนอย่างมากที่จะรักษา F-16 นี้เอาไว้ เพราะมันสำคัญมากในอำนาจทางการทหารเหนือเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกับกรีซนะครับ ซึ่งก็มีปัญหาพิพาทเรื่องเขตแดนทางทะเลกันอยู่ และกรีซได้ลาฟาวจากฝรั่งเศส รวมถึงสหรัฐอเมริกานะครับ อัปเกรด F-16 ของกรีซเนี่ยไปเป็น F-16 Viper แล้วจำนวนหนึ่ง F-16 ของตุรเคียมีการอัปเกรดเป็นบล็อก 5052 พัทแต่ว่าสิ่งที่ตุรเคียอยากได้มากสุดก็คือ ขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM ระยะไกล เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับตุรเคียมี AIM 120A กับ B เท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นพิสัยใกล้ แต่ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ขายให้ เนื่องจากความประพฤตินะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะแบนตุรเคีย มีหลายประเทศที่มี F-16 และความประพฤตินี้ไม่ได้สหรัฐอเมริกาไม่อัปเกรด F-16 ให้ ไม่ขายอะไรให้ทำให้ต้องปลด F-16 ไปมากมาย อย่างปากีสถานอันนี้เป็นต้นต้องทำความเข้าใจนะครับ การขาดเครื่องบินของตุรเคียทำให้ตุรเคียนี้คลุ้มคลั่ง F-35 ไม่ได้ F-16 ก็ไม่อัปเกรด โครงการเครื่องบินใหม่ก็ไม่ไปถึงไหน มีข่าวว่าตุรเคียนี้สนใจsu35 ของรัสเซีย ซึ่งก็มีข่าวมานานแล้วนะครับ บังเอิญว่าอียิปต์ก็สั่งsu35 ไว้ 24 ลำ และตุรเคียมีปัญหากับอียิปต์เรื่องท่อก๊าซและตุรเคียไปช่วยลิเบียรบกับอียิปต์ทำให้อียิปต์นี้เข้าหาฝรั่งเศส แล้วก็ยกเลิกคำสั่งซื้อsu35 จากรัสเซียทำให้รัสเซียนะครับเอาsu35 ที่อียิปต์นี้สั่งซื้อไว้ มาแลกกับโดรนชาอิดของอิหร่านแล้วก็เอาไปใช้ในยูเครนเหมือนที่เราเห็นกันนะครับมันมีความเกี่ยวพันกันมันอีรุงตุงนางกันแถวนั้นปัญหาก็มาจากท่อก๊าซแล้วก็มีหลายประเทศนี้เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันก็ซับซ้อนมากนะครับด้วยความที่ตุรเคียเนี่ยกะว่าจะจัดกับฝรั่งเศสกับกรีซนี่อยู่แล้วเรื่องท่อก๊าซในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ในทะเลอีเจียนยังไงตุรเคียต้องพยายามหาเครื่องบินนี้ให้ได้แอดมินพยายามเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวความเป็นมาก็เพื่อให้เข้าใจมองภาพออกแบบคร่าวๆเราจะได้รู้ว่าทำไมตุรเคียนี้โดนคว่ำบาตรแล้วก็โดนคว่ำบาตรเพราะอะไรมันมีเหตุผลอยู่นะครับไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกานี่เรื่องมากสหรัฐอเมริกาแค่ต้องการรักษากฎเกณฑ์และก็ผลประโยชน์ของประชาชนส่วนมากถ้าคุณเป็นผู้มีอำนาจเกลียดสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามาเตือนเรื่องประชาธิปไตยอันนั้นเข้าใจได้ แต่ถ้าคุณเป็นชาวบ้านตาสีตาสายายมายายมีที่เป็นประชาชนธรรมดาแล้วก็ได้ประโยชน์จากระบอบประชาธิปไตยที่ผู้มีอำนาจมากดขี่เกินไปไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงมีเสรีภาพซึ่งก็เป็นผลมาจากการกดดันของตะวันตกต่อผู้มีอำนาจแล้วมาเกลียดสหรัฐอเมริกาอันนี้ก็ต้องคิดใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเขาพาเกลียดก็เกลียดตามเขาไม่มีเหตุผลนี้รองรับไหนว่าขี้ข้าพลอยมันก็ไม่ได้นะครับให้ดูสภาพของประเทศเผด็จการรอบบ้านเรานี่เป็นตัวอย่างแล้วก็ไต่ตรองนี้อีกครั้ง ด้วยความที่ตุรเคียมีปัญหาเรื่องเครื่องบิน su-35 ถึงแม้ว่าตุรเคียจะมีข่าวแต่ว่า su-35 เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับมันคนละเรื่องกับ F-16 ที่ตุรเคียนี่คุ้นเคยนักบินตุรเคียคุ้นเคยกับ F-16 และก็ถือว่านักบินตุรเคียเนี่ยมีฝีมือดีอันดับต้นๆของโลกและนักบินตุรเคียไปฝึกยุทธวิธีจากสหรัฐอเมริกาในการรบกับ F-16 ถ้าตุรเคียไปซื้อ su-35 ทุกอย่างต้องเริ่มใหม่หมดตุรเคียไม่กล้าเสี่ยงนะครับยิ่งผลงาน su-35 ในยูเครนนี่เป็นแบบนี้ตุรเคียคงไม่สนใจ su-35 แล้วและตุรเคียเคยใช้ F-16 จัดการเครื่องบินรัสเซียในซีเรียนี่มาแล้วนะครับเครื่องบินรัสเซียในสายตาตุรเคียก็ไม่เท่าไหร่ ตุรเคียสนิทกับปากีสถานและตุรเคียเคยจ้างนักบินปากีนี่มาขับ F-16 ให้ซึ่งปากีก็มี F-16 นี่เหมือนกันถ้าเราสังเกตนะครับถ้าใครเคยใช้เครื่องบิน F-16 แล้วเปลี่ยนใจยากไม่อยากเสีย F-16 ไปแต่ถ้าไม่มีทางเลือกก็ต้องหาเครื่องบินที่มันคล้ายกันนี้มาใช้ปากีหันไปหา JF-17 Thunder มันก็คือ mig-21 Big Minor Change ตุรเคียนี่ไม่สนใจนะครับด้วยความที่ตุรเคียสนิทกับ israel israel สนิทกับจีนและจีนเอาแบบเครื่องบินของ israel นี่ไปพัฒนานะครับมันใกล้เคียง F-16 ที่สุดมันก็คือ J-10 J-10 นี่เป็นตัวเลือกที่ใกล้เคียงกับ F-16 ที่สุดและก็มีข่าวว่าตุรเคียนี้สนใจนะครับและการที่ตุรเคียจะคบจีนก็เพื่อคานอำนาจกับรัสเซียมันก็สมเหตุสมผลแม้ว่า J-10 จะเป็นของจีนแต่ว่าพันธุกรรมมาจาก israel เลวีมันมีความไม่ธรรมดานะครับต้องรอดูว่าตุรเคียเนี่ยจะคุ้มคลั่งซื้อ J-10 นี่หรือไม่เพราะมันไม่มีทางเลือกแล้วสำหรับประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยน้อยซึ่งบรรดาผู้นำไม่โทษตัวเองหรอกครับชี้หน้าด่าสหรัฐอเมริกานี่ไว้ก่อนว่ารังแกว่าเรื่องมากมันจึงทำให้ผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมาทีหลังผลประโยชน์ส่วนตนต่อไปนะครับ